ไปกันต่อครับพี่น้องครับ แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปปิดท้ายรายการด้วยหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง สุดยอดมากๆ ครับ ตัวเด่นไม่เข้า แต่ทีเด็ดไฮไลท์ดับสนิทบนเม็ดเดียวและล่างเม็ดเดียวก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิม สวัสดีครับ เอฟซีทุกช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่พาน้องไปตามต่อกับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับ แอดมินสิพาพี่โทรหาเจ๊ใหญ่ ไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ครับว่างวดนี้เจ๊ใหญ่จะให้ทีเด็ดทีขาด ทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับ บอกกล่าวเราซิปให้เอฟซีทั้งช่อง เอาไปพิจารณา ดับบนเม็ดเดียว และดับล่างเม็ดเดียว ให้พี่น้องเฮาไปลดต้นทุน นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาเจ๊ใหญ่ลาดกระบังก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิม ดับบน 0 เม็ดเดียวไม่มี ดับล่าง 6 เม็ดเดียวไม่มี แต่ตัวเด่นไม่เข้าครับงวดนี้ งวดนี้ตัวเด่นไม่เข้าหลุดครับพี่น้องครับ วันนี้แอดมินจะพาพี่น้องเฮาไปตามต่อเหมือนเดิม ไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณา บ่ว่าหลายยายห่างครับพี่น้องครับ เฮามาฟังกันว่า หวยงวดนี้เจ๊ใหญ่ลาดกระบัง จะให้ดับเป็นทีเด็ดตัวไหน และหวยเด่นจะให้ตัวไหน เอามารับฟังกันเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวเย็นหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะ
<laughs> พร้อมไหมครับ กลัวรบกวนเจ๊ พร้อม เข้าเรื่องเลยครับ
ค่ะ วิ่งบน
วิ่งบนครับ
9 และ 3
วิ่งบน 9 และ 3 ครับผม
แล้วก็สามตัว 093
093 ครับ
095
095 ครับ
93 94
93 94 และ 95 ครับ
แล้วก็ 53 แล้วก็ 83
53 แล้วก็83ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่นี้เฉพาะบนใช่ไหมฮะ
แล้วก็ตัวกัน บนค่ะ ตัวกัน99ตัวหนึ่ง
99เหรอ
ค่ะ
อ๋อครับผม ล่างครับ
วิ่งล่างก็9และ1
9และ1นะใช่ไหมฮะ9 และ1จับคู่ฮะเจ๊
ค่ะ ก็ จับคู่92และ79
92และ79ครับ
ค่ะ แล้วก็31แล้วก็53
31และก็31แล้วก็53ครับผม
ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ
ตัวดับแล้วครับเจ๊ ดับเม็ดเดียวบนและล่างครับ
ดับบนดับ1ค่ะ
ดับบน1ล่างครับผม
ค่ะดับล่างดับล่างดับ4ค่ะ
ล่าง ดับ4ครับผมเดี๋ยวนะผมทวนนะครับ
ค่ะ
ตัวเด่นใช่ไหมครับตัวเด่นหรือวิ่งบนใช่ไหมฮะวิ่งบน9และ3นะฮะเจ๊
ค่ะ
3ตัวมี2ชุดนะครับ093และก็095ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วน2ตัวก็93 94 95 53
ค่ะ
83แล้วก็99ตัวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนล่าง เด่น9และ1ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
92 79แล้วก็31แล้วก็53ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ล่างมี4ชุด ส่วนดับทีเด็ดเลยก็คือดับบน1เม็ดเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สูตรเก่าไหมเจ๊สูตรที่90กว่างวดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ดับล่างก็คือ4เม็ดเดียวใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ค่ะ
งวดที่แล้วหมานไหม
อันนี้ชอบมากนะ ชอบมากคือ95และ93สองตัวนะ
95 95และ93บนใช่ไหมฮะ
ค่ะบนบนค่ะบน
ตัวนี้ก็คือ ตัววงกลมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ล่างแล้วครับเจ๊
ล่างนี้31อ่ะ
31เหรอ
ค่ะล่างอ่ะ31ถ้ามันมาแต้มอ่ะ
เพราะว่าสูตรเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
31 ค่ะ
โอ้ยงวดนี้8558ทำไมมันดังจังเจ๊ สุดสุด
ค่ะดังดังมากเลย
สุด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 เลยอ่ะโอ้โห เขาปล่อยมานี่เขาปล่อยมานี่ให้ดังระเบิดระเบ้อเลยอ่ะ ทั้งแอปเป๋าตังทั้งลอตเตอรี่นี่ไม่มีเลยนะ
ค่ะ
8558เนี่ยลองดูว่าผมจะเอาอยู่
เลขพี่เปา
ลองดูว่าผมจะเอาอยู่ไหมของผมดับ5นะ
บนเหรอ
ใช่ครับ ดับ 5 บนครับผม ดูว่าผมจะเอาอยู่หรือเปล่า
ถ้าดับ 5 บนนะมา 3 แน่นอน เล่นติด 3 เลย
ถ้าดับ 5 บนเหรอ
ใช่ ถ้าดับ 5 บนเล่นติด 3 เลย
เล่นติด 3 เลยเหรอ
ใช่ แล้วมีแค่สองตัว 93 และ 83
แต่หวยมันขยันนะเจ๊ หวยมันขยันนะ 236 นี่ขยันจริงๆ นะ ขยันมากๆ
นี่มันยังติดดับหลายสูตรอยู่นะบนน่ะ
เฉพาะบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ แต่ตามที่ดูมานี่ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ 653 เอ้ย 236 นี่ ไม่น่าพลาดนี่ มาตัวหนึ่งแน่นอน
แต่ว่าถ้าตัวเดียวนี่วงกลมบนนะวงกลมไปที่ 3 เลย
บนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้ แต่ 9 ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ก็ได้สองตัวนี่แหละค่ะ 9 และ 3
9 และ 3 น่าลุ้นมากๆ เลย น่าลุ้นมากๆ เลย 93 93 แล้วก็ไอ้ 94 งวดนี้นี่ ผมชอบนะ ผมชอบ
แต่ติดแต้มนะ ติดแต้มทุกตัวเนี่ย หวยเนี่ยที่ให้ไปนะ แต้มสองตัวบน ติดแต้ม สามตัวบนก็มี 093 นี่แหละ แล้วก็ 095
ถ้าหลักศูนย์นะ ถ้าหลักศูนย์นะผมชอบ 07 ไม่รู้นะ
อ๋อ
ตามหลักที่คำนวณมา แต่มันก็ไม่ค่อยถูกหรอกครับ มันเป็นระยะสั้นๆ แค่นั้นเอง เพราะว่ามันคิด ใช่
มันก็ติดดับหลายสูตร
เอาเหรอ
บนนะ
โอ้ย งั้นก็ไม่ซื้องั้นก็
ก็ซื้อเลย ซื้อเลย มันก็แล้วแต่ดวงค่ะ
นะ
ดวง อยู่ที่ดวง
ใช่ มันอาจจะเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะเจ๊
ค่ะ ใช่ แต่ว่าดับนี้มันนานนะ ถ้ามันจะหลุดก็อาจจะเป็นได้ เพราะว่ามันเข้ามาถึง 90 กว่างวดแล้ว เกือบ 100 แล้ว
เฉพาะสูตรดับบนและล่างเม็ดเดียวนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็เดินดีนะเจ๊ แต่ก็เดินดีนะครับ
เดินดี เดินดี
เออ เดิน
90 กว่างวดยัง
เดินดีมากๆ ครับผม เอาเป็นว่ารบกวนเวลาแค่นี้ครับเจ๊ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆ ที่ให้แนวทาง FC ทางช่องครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับ พี่น้องได้ยินจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังไปกันเบิดทุกคนแล้ว บางท่านจะสับสนในการสนทนาของแอดมินและเจ๊ใหญ่ แอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบ เอามาเบิ่งกันว่าหวยปิดท้ายรายการ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 สิมีตัวใดแน่ เอามารับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเนี่ยแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับ งวดที่ผ่านมาหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ครับ หวยเจ๊ใหญ่ให้ดับมาบนหลักสิบและหลักหน่วยไม่มี ให้ศูนย์มาเม็ดเดียวบน ผลหวยออกบน 852 ผ่านครับพี่น้องครับ ส่วนล่างครับพี่น้องครับ ส่วนล่างผลหวยออกล่าง 50 ผ่านครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ แอดมินบอกกล่าวละ 10 ทีเด็ดไฮไลท์ 90 กว่างวดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่แอดมินบอกกล่าวละ 10 ให้เอฟซีทั้งช่องว่าทีเด็ดไฮไลท์คือดับบนและล่าง เม็ดเดียวหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มา ก็ยังผ่านคือเก่าครับ 90 กว่างวดตามสูตรของเจ๊ 90 กว่างวดครับ ยังเอาอยู่เหมือนเดิม ส่วนเลขเด่นของเจ๊ครับ ผิดนะครับเด้อ ผิดครับผม ผิดครับ ผิดครับ ล่างก็ผิดครับผม ล่างก็ผิด วันนี้หลุดครับพี่น้องครับ หลุด ส่วนหวยทีเด็ดไฮไลท์ก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิม วันนี้พี่น้องเฮาฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังกันเบิดทุกคนแล้ว แต่การสนทนาของแอดมินบางท่านจะไม่รู้ที่มาที่ไป จะไม่เข้าใจในการสนทนาแอดมินและเจ๊ใหญ่ แอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบอีกหนึ่งเที่ยว เอามาเบิ่งกันเลยครับ หวยปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับ เริ่มต้นกันครับพี่น้องครับ เริ่มต้นกันด้วยหวยดับหลักสิบและหลักหน่วยไม่มาบน 1 เม็ดเดียวนะครับเด้อ 1 เม็ดเดียวงวดนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ สูตร 90 กว่างวด เกือบ 100 งวด อาจจะหลุดงวดนี้ก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้เบิดครับพี่น้องครับ กองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก กองฉลากไม่มีหวยดับ และกองฉลากไม่มีหวยเด่น เจ๊ให้มาเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นทานครับ ทานบุญบารมี ทานหยังกะซ่างครับพี่น้องครับ เป็นบุญบารมีเบิด ขอให้เจ๊และครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบแต่ความสำเร็จ มันหมาน โชคๆ มันหมาน ปังๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปครับ แอดมินเป็นตัวแทนเอฟซีทั้งช่อง อวยพรให้เจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ หวยเจ๊ให้มาเป็นแนวทางเป็นวิทยาทาน ส่วนล่างครับพี่น้องครับ หลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มา 4 เม็ดเดียวนะครับเด้อ 4 เม็ดเดียว ถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้จัดไปครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเยอะๆ ให้พี่น้องเฮาโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมครับ ส่วนหวยเด่นเด้อครับเด้อ หวยเด่นเจ๊ใหญ่ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับ ปิดท้ายรายการทั้งหวยเด่นทั้งหวยดับ หวยเด่นวันนี้เจ๊ได้ฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังกันแล้ว หวยเด่นงวดนี้ หวยวิ่งหวยรูดงวดนี้เจ๊ใหญ่ให้มา 9 และ 3 ครับพี่น้องครับ 9 และ 3 เจ๊ใหญ่ให้ความกรุณาจับคู่มาให้ 3 ตัว 2 เม็ดครับพี่น้องครับ 093 และ 095 093 และ 095 93 94 95 53 83 และ 99 ตัววงกลมแดงๆ นี่คือตัวเด่นของเจ๊ครับพี่น้องครับ คือตัวเด่นของเจ๊ เจ๊บอกว่าเด่นมากๆ 93 และ 95 ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาครับ วิ่งล่างครับพี่น้องครับ วิ่งล่าง 9 และ 1 นะครับเด้อ วิ่งล่างใครรูดได้รูด ใครวิ่งได้วิ่ง 9 และ 1 เจ๊ให้ความเมตตาจับคู่มาให้ 4 ชุดครับพี่น้องครับ 92 9 92 79 31 และ 53 ครับพี่น้องครับ ตัววงกลมแดงๆ นี้ ตัววงกลมก็คือตัวเจ๊ชอบ ถ้าชอบตามเจ๊ก็ตามกันไปครับพี่น้องครับ ถ้าไม่ชอบก็หลีกเลี่ยงกันไปครับ ไม่มีใครรู้จริง บ่มีไผฮู้จริงครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาพิจารณา โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม งวดที่ผ่านมาเจ๊หลุดนะครับเด้อ หลุดครับ ตัวเด่นของเจ๊หลุดครับ ทั้งบนทั้งล่างหลุดลุ่ยเลยครับ แต่ไม่เป็นสิ่งที่น่าอาย ให้พี่น้องเฮาเบิ่งพิจารณา FC เก่าจะรู้ดีครับ เพราะว่า FC เก่าจะตามเจ๊ใหญ่ตลอด งวดนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับ งวดนี้ก็เหมือนกัน เจ๊ให้มานี่ครับ ทั้งบนทั้งล่างนี่แหละครับพี่น้องครับ ทั้งดับบนดับล่าง เบ็ดเสร็จเรียบร้อยในคลิปนี้คลิปเดียว ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาหลายๆ ครับ ให้เดินสายกลางด้วยครับเด้อ ให้เดินสายกลางครับ บ่แม่นว่าเพิ่นให้มาตัวใดก็ตะบี้ตะบันเชื่ออย่างเดียว ไม่เป็นผลดีครับ จงพึงเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริงครับ ถ้าเพิ่นรู้จริงเพิ่นบ่บอกเฮาหรอกครับพี่น้องครับ แอดมินจะพยายามเตือนสติ FC ทั้งช่องเสมอๆ ถ้าคิดว่างวดใดสับสน โอ้ย แอดมินข่อยสับสนเด้ ถ้าสับสนอย่าซื้อครับพี่น้องครับ หยุดซื้อทันที อย่าซื้อเด้อครับเด้อ แต่ถ้าคิดว่า โอ้ย ข่อยอดบ่ได้ดอกแอดมิน ก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ ให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้จักงวดหนึ่ง งวดละใบสองใบก็พอ ถ้าสับสนในงวดนั้นๆ แอดมินพยายามเตือนสติให้ FC ทั้งช่องทุกคลิปครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเพิ่นให้มาตะบี้ตะบันเชื่ออย่างเดียว เชื่อคนไวหลายก็บ่ดีครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เชื่อคนซะเลยก็บ่ดีอีกละครับ ให้เดินสายกลางดีที่สุดนะครับเด้อ เดินสายกลางดีที่สุด กราบสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชม กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อย และคณาจารย์ต่างๆ ได้ดีเสมอมา คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ขอให้พี่น้องเฮาทางช่องนี้ เอาไปคัด เอาไปกรอง คัดกรองแล้วเรียบร้อยค่อยลงทุน ให้พี่น้องเฮา ถ้าพี่น้องเฮาลงทุนแล้ว ใครที่ลงทุนก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน สิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปที่มินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ร่ำๆ รวยๆ เงินไหลกอง ทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ